ค่ะล่าสุดนะคะในวันนี้ค่ะพลเอกอุดมเดช สีตบุตรนะคะผู้บัญชาการทหารบกก็ได้ออกมายืนยันว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนนะคะจึงจะสามารถดำเนินการเจรจาปรองดองได้ค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอุดมเดช สีตบุตรได้พูดถึงข้อเสนอของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเจรจากับอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะดังนั้นการเจรจาจะมีขึ้นได้หากว่านายกรัฐมนตรี ขนาดว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะทักษิณนั้นจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเสียก่อนพลเอกอุดมเดชบอกว่าการจัดตั้งสภาปฏิรูปขึ้นมาเพื่อให้แก้ไขปัญหาความแตกแยกของบ้านเมืองและทำให้คนส่วนใหญ่ยอมรับได้กับการปฏิรูปดังนั้นข้อเสนอหรือว่าแนวคิดต่างๆของสปช.ก็ควรจะเกิดขึ้นในกรอบของกฎหมายเพราะหากผิดไปจากหลักการนี้ก็จะกลายเป็นประเด็นให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาได้ค่ะ คดีขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะก็ยืนยันว่าการปรองดองไม่จำเป็นที่ต้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นมาเริ่มพูดคุยกับพันตำรวจโททักษิณแต่รัฐบาลต้องเป็นผู้ที่อยู่ตรงกลางและดึงทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมและเกิดการตกผลึกร่วมกันสำหรับข้อเสนอให้จัดตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาตินั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานได้แต่ว่าจะใช้วิธีการหรือรูปแบบใดนั้นถือเป็นโจทย์ของผู้มีอำนาจที่ต้องช่วยกันคิดโดยต้องยึดเอาประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เป็นตัวตั้งจึงจะเกิดความปรองดองขึ้นได้อย่างแท้จริงค่ะ